มันก็จะกลายเป็น 3 7 600 คูณกับอะไรครับ 1.009 กำลังอะไรครับที่รักกำลังลบ8พอเจอแบบนี้แล้วหนูสัมผัสได้ถึงพลังงานอะไรบางอย่างไหม สัมผัสได้ถึงพลังงานอะไรบางอย่างไหม มีตัวร่วมไหม ตัวร่วมคือ 37,600 37,600 เราดึงตัวร่วมออกมาได้ป่ะได้ ดึงเลยดึงเลยดึงตัวร่วมออกมาเลยดึงตัวร่วมออกมาเลยนะฮะจะกลายเป็นอะไรครับที่รักก็กลายเป็น 3 7 600เหลืออะไรครับก้อนแรกก็กลายเป็น1ลบอะไรครับ ลบด้วย 1.009 กำลังลบ8ทำแบบนี้ได้แล้วสัมผัสถึงอะไรบางอย่างได้ไหมอ่ะ มี choice รอเราอยู่ไหมอ่ะ choice ข้อที่3โอเค เรียบร้อย ทีนี้ หนูลองดูนะ ข้อเนี้ยไม่ใช่ข้อเนี้ยเรื่องเนี้ยหลักๆแล้วข้อสอบออกแค่อยู่2อย่างด้วยกันใช่ปะไม่ S ก็ P สูตร S เคยนะ S เท่ากับ P คูณกับ1บวก R ทั้งหมดยกกำลัง N ถูกไหมนะครับถ้าเกิดโจทย์หา P ก็แค่ย้ายฝั่งแค่นั้นเองนะครับแสดงว่าไม่ยากนะโจทย์เรื่องนี้เพิ่มมั่นใจว่าเราสามารถเก็บโจทย์ประเภทนี้กันได้แน่ๆทีเดียวนะครับเคลียร์นะโอเค เสร็จแล้วนะครับมาดูข้อที่ น่าสนใจกันดีกว่านะครับข้อสุดท้ายในคาบนี้ทุกคนดูข้อ9กันหน่อย